สวัสดีครับยินดีต้อนรับเตอร์ตัวเล็ก
สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ อยู่ในเกม Path of Exile แล้วก็คลิปวันนี้จะเป็นเรียกว่ารองเท้า bug หรือรองเท้าที่ใช้ฆ่าบอสทุกตัวในเกม คือใครก็ตามที่ใส่ลงไปนะฮะ ก็เรียกว่าเออฆ่าบอสได้ไม่ยากเลย คือคุณอาจจะต้องแก้บิ้วเล็กน้อยหรืออะไรก็ตามนะ เพื่อที่จะจบบอสได้เร็วด้วยรองเท้านี้ แต่ว่ามันง่ายที่สุดแล้วที่คุณจะจบบอสแม้กระทั่งบอส end game ตัวผมเองไม่ได้ลอง test ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่ามีพี่ในกิลด์ทำแล้วก็มีคลิป YouTube ต่างๆมากมายที่แบบพิสูจน์แล้วว่ารองเท้าคู่นี้มันมันมันแบบไม่ใช่ละ คือรองเท้าคู่นี้ครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องบอสให้คุณอัพ strength ให้ถึง เจ็ดสิบครับแล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้ไป บอสจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปนะครับ วิธีการทำงานของมันก็คือไอ้แถวแรกวิ่ง speed สิบห้า armor อะไรช่างมันครับ ดูที่แถวสุดท้ายครับ จะทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ of overkill damage หมายความว่าถ้าคุณตีมอนไปหนึ่งล้าน สมมุตินะ คุณตีมอนไปแสน damage ก็ได้ แสน damage มอนอาจจะมีเลือดสักสองหมื่นมันก็เหลือเอ่อเก้าหมื่นแปดพัน damage มันจะคิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เก้าหมื่นแปดพัน damage ก็เหลือเหลือประมาณสักสามหมื่น damage เนาะที่จะระเบิดออก ในระยะสองเมตร โอเคปะมันจะคิดประมาณนี้ ซึ่ง damage พวกคุณมันแบบแปดแสนสามแสนหกแสนล้านห้าไม่รู้แหละ อันนั้นคือ damage ดี พี เอส หรือ damage ต่อเม็ดแล้วแต่คุณเลย แล้วแต่บิวอะไรอย่างอย่างตัวผมลง Comet อย่างตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ Comet เนี่ย ลงสี่แสนกว่า หรือว่าถ้าผมเอา spell spell cascade ออก อันนี้ผมกำลัง test อยู่ ผมใส่ spell cascade มา test เนาะอันเนี้ยประมาณเนี้ยห้าแสนกว่าห้าแสนกว่าวะน่าจะเยอะกว่านี้ ผมถอดอะไรไปเนี่ยต้องหกแสนดิ เอออ๋อ ใส่อันนี้ไปป้าบเออ ถอด cascade ออกลืมใส่อีกเม็ดหนึ่งอ่ะเจ็ดแสนหนึ่งเจ็ดแสนหนึ่งแล้วมอนมีเลือดแค่แบบสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ยคือมันแทบจะเหลือเจ็ดแสนแบบเจ็ดแสนอะแล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเจ็ดแสนอะมันระเบิดไปอีกทีหนึ่งนี่คือการทำงานของรองเท้าคู่นี้ แต่ที่มันเป็น bug จริง ๆ แล้วอะ bug ไม่ได้เกิดจาก stat หรือ buff ไม่ได้เกิดจาก orb แถวนี้นะครับ bug ที่เกิดมันเกิดจากอันนี้ครับ Frost Wall Frost Wall ใส่คู่กับเอ่อ Spell Cascade นะครับ Frost Wall คู่กับ Spell Cascade คือเวลาลงบอสคุณอาจจะเอา Comet ออก ถ้าเกิดเล่นกับ build นี้นะ แบบวิธีการ adapt อะเราแค่ adapt ไง เราจะเอา Comet ออก แล้วก็ใส่ Frost Wall ป้ากแล้วคุณก็ใส่รองเท้า เออ แค่เนี้ยไปยิงบอส แบบเอิมถ้าเป็น monk คุณก็ใส่ไปเลย ใส่ใน Cast on Key Cast on Shock ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลย ขอแค่คุณใส่ไปใน Cast on something ให้คือ Cast on แล้วมันเกิด Frost Wall ขึ้นมา ทีนี้ Frost Wall มันมีเลือดของมันอยู่ที่พันแปดร้อยเห็นไหม มันจะมีเลือดพันแปดร้อยหกสิบหกซึ่งถ้าหมายความว่าถ้าเราตีเข้าไปหนึ่งเจ็ดแสนอย่างเงี้ย damage ที่ล้นออกมาคือเจ็ดแสนจาก Ice Wall ซึ่งจะนับเป็น damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ล้นออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดแสนอ่ะตีถ้าตีว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเก้าแสนมันคือสามแสนอะ สามแสนต่อหนึ่ง polygon ฟังดีๆนะ สามแสนต่อหนึ่ง polygon มันไม่ใช่สามแสนต่อจุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดู อันนี้ไล่ไล่แบบไล่เราใช้มือไล่เนาะ เนี่ย เนี่ยไอ้ polygon มันระเบิดแตะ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 เนี่ยคือหนึ่ง polygon แล้วมันระเบิดไปเม็ดละ สามแสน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  ซึ่งฟังดูอาจจะเออก็ไม่เยอะหรือเปล่า แบบบางคนอาจจะมองรู้สึกว่าไม่เยอะแต่มันเยอะนะ เออแต่ว่าบางคนอาจจะแบบเออเยอะแหละแต่จะเยอะขนาดไหนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมมีคลิปมาให้ดูหลายๆคลิปสักสองสามคลิป อันนี้คือคลิปที่ผมอัดไว้เองตอนผมเล่น Invoker เนาะ อันนี้ผมใส่รองเท้ามาแล้วตอนลงไปตีบอสทุกคลิปปะวะ ทุบ เนี่ย เห็นไหมน้ำแข็งมันออกรัวๆเห็นปะ แล้วมันก็ระเบิดไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยแล้วบอสก็คือจบเลย นะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะบอกอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยบอสตัวนี้ใครก็ละลายไวหรือเปล่าผมก็ผมก็ไม่เถียงนะแต่เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดู ทีเด็ดเลย อ่ะเฟสสองของบอสตัวนี้ก่อนให้มันจบจบคลิปไป เนี่ย ice wall ขึ้น ice wall แตกหายเห็นเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมนี่เลือดเต็มนะนี่เลือดแบบเกือบเต็มเลยนะ ice wall แตกคือ หาย นี่ คือเฮ้ยอันนี้คือทำผมช็อกไปทีหนึ่งละ ที่ผมช็อกต่อมาคือ คือตัวนี้ ที่ผมช็อกต่อมาคือตัวนี้มีคลิปนี้ออกมาหลังจากวันที่ผมลองใช้คลิปในคลิปเมื่อกี้พอผมอัดคลิปนั้นเสร็จอะมีคลิปนี้ออกมาครับ ถอดของทั้งตัวครับ เหลือแค่อาวุธ jewel เอ้ยเอ่ออาวุธสร้อย amulet รองเท้านะครับ ลงบอสสองคน ลงบอสแค่สองคน อ่า เนี่ยเขาก็ใส่เขาก็โชว์ให้ดูเลยว่าเขาใส่ skill อะไรบ้างคือเขาแทบจะเอา support ออกเยอะมากๆเหลือแค่แบบเนี่ย Ice Wall ยังใช้อยู่นะ spark ก็คือเอา support ออกแล้วใช้ spark ธรรมดาที่แบบเจาะสองรูดูดิไม่ใส่อะไรเลยอะแต่ยังอัพแต่ยังอัพไอ้นี่อยู่นะ อัพค่าคุณค่าอัพค่าคุณภาพอยู่ เนี่ยคือ คือผมนั่งไล่ดูแล้วแบบเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอคือแทบแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ เออ เนี่ยแล้วก็เข้าไปตีบอสซึ่งนี่คือบอส end game บอสที่ใช้กุญแจสามดอกเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปสู้กับมัน แล้วมันไม่ใช่บอสที่ง่าย เออคือมันไม่ได้ง่ายขนาดว่าคุณจะถอดของขนาดนี้ตีได้แต่แต่ดูแต่ดูเขาทำ นี่นะตอนนี้สามแสนกว่าเจ็ดแสนกว่านะครับปั้งแปดแสนเอ้ยแปดแปดสิบล้าน แปดสิบล้าน เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ น้ำแข็งระเบิดไงเนี่ยเจ็ดแสนนะครับ น้ำแข็ง ice wall มานะเห็นไหมน้ำแข็ง ice wall รอบแล้วนะปุ๊บ ice wall ระเบิด แปดสิบล้าน อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วป่ะ <laughs> มันมันแบบ what อ่ะโอเค ถ้าคุณว่า แปดสิบ ล้านมันยังแบบ เฮ้ย พี่ยังไม่ โอ พี ผมมีอะไรเด็ดกว่านั้นอีก สักครู่ อ่ะฮัลโหลฮัลโหลพอดีลูกค้าเมื่อกี้มีคนเข้ามาซื้อของ เอ่อ โอเค อันนี้คือบอสกุญแจ เรียกว่าบอสที่โหดที่สุดในเกม ซึ่งเราลงเป็น หก คนเพื่อ boost ให้เลือดมันเยอะที่สุด แต่รอบนี้ยังเป็นลงรอบ เอ่อ รอบแรกหรือรอบสองอะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เห็นแล้วใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น อ่ะเนี่ยบอสกำลังเกิดนะครับ แล้วก็ดูนะ ดูนะ ไอไอไอพวก damage monk อะไรนี่แบบ เรียกว่าไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ อันนี้ damage มาจากเอ่อคุณเคหรือชื่อตัวเนี้ย Y E D H E E นี่นะ คนที่สี่ที่เล่น Blood Mage เนี่ย เนี่ยเห็นปะมันปรึบเดียวอะแบบคลิกเดียวห้าสิบล้าน หลังจากจบรอบเนี้ยเราเลย เฮ้ย มันมัน test damage ไม่ได้ มันเลือดน้อยไป เราเลยลงอีกทีนึงครับ รอบนี้คือลงแบบจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะหาได้ในเกมนี้ละ ก็คือบอส end game บอสสุดท้ายที่ถึกที่สุดในเกมที่ลงแบบหกคนแล้วไม่มีใครตีเลยแม้แต่ทิศเดียว เพื่อจะดูว่าไอ้บิวเนี่ย ไอ้บิวรองเท้าระเบิดเนี่ย รองเท้าระเบิดกับ blink เนี่ยมันมันระเบิด chain เขาเรียกว่า build chain ระเบิดอะไรสักอย่างประมาณนี้ ice wall chain chain ice wall something ก็คือมันจะ chain proc ice wall แล้วระเบิดด้วยตัวเองไปเรื่อยๆ แม้ว่าเราจะหยุดกดแล้วก็ตามก็จะ chain ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหยุดนั่นแหละ คือนั่นแหละครับ มันมันแบบบ้าสุดๆเลยนะอ่ะเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มทุกคนจะอออกันนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยเราปล่อย เราปล่อยพี่แกเขาลุยเลย เนี่ยดูนะ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ผมกดกด pause ไปไง อ่ะดูดีๆ ดูใหม่ เห็นปะซึ่งในระยะเวลาที่ศูนย์ damage ศูนย์จนถึง damage สองร้อยหกสิบสี่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมถึงขั้นต้องไปกอในโปรแกรมตัดคลิป อันเนี้ยวินาทีที่ ศูนย์จุดสี่เก้า เนาะ เอ่อ ศูนย์จุดสี่ มันลดถอยหลังด้วยฝั่งฝั่งซ้ายเนาะหนึ่งนาที damage ขึ้นที่หนึ่งนาทีหนึ่งวินะ จบที่ไม่ถึงถึงนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีสองวิ ก็คือมันอยู่ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งวิ ที่ทำ damage ได้สองร้อยหกสิบล้าน พอผมไปยืด เรียกว่าไปยืดไปยืด time ไปยืด timeline timestamp ตรงเนี้ยขึ้นมา เพื่อดูว่าไอ้ damage จากศูนย์ถึงสองร้อยหกสิบสี่ล้านเนี่ย มันทำได้ในระยะเวลากี่เสี้ยววินาที เพื่อเทียบกับหนึ่งวินาทีว่าหนึ่งวินาทีจริงๆเขาทำ damage เท่าไหร่ ผมค้นพบว่าไอ้สองร้อยหกสิบสี่ล้านมันทำได้ในระยะเวลา ศูนย์จุดศูนย์เก้า วินาที ไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง วิ หมายความว่าถ้าผมตีว่ามัน ศูนย์จุดหนึ่ง วิอะ damage สองร้อยหกสิบสี่ ล้านมันจะกลายเป็น สองพันหกร้อย ล้านต่อวินาที สองพันหกร้อย ล้านต่อวินาที นี่คือ damage ที่เรียกว่า build end game อันนี้คือ build end game ที่เปไปสุดตัวมากนะครับ ไม่ใช่ build กะโหลกกะลานะ นี่คือ build end game ที่เปไปสุดตัว บวกกับไอ้รองเท้ามหาเทพ มหาบัคตัวนี้ มันทำให้เกิด damage ที่สุดโต่งที่แบบไม่มีบอสใดๆในเกมที่จะต้านได้แล้ว คือมันคือมันไม่มีอะไรที่จะต้านได้แล้วอะบอส end game ที่โหดที่สุดในเกมอะตายใน ศูนย์จุดเก้า วิ ศูนย์จุดศูนย์เก้า วิ คือมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว คือคุณจะหาบอสที่โหดกว่านี้อีกสิบเท่าอ่ะ ก็ยังตายในหนึ่งวิอ่ะ โอเคปะบอสที่โหดกว่าบอส end game ในปัจจุบันเนี้ยไปอีกสิบเท่าอ่ะ ก็ยังตายในหนึ่งวิ นี่คือ bug รองเท้าสุดๆแล้ว ผมค้นพบว่าไอเนี่ยมันคือรองเท้าที่มันมันมันไม่ใช่แล้วแหละ คือตอนเนี้ยใครยังเล่น แล้วมีปัญหากับบอสก็เอาไปใช้ ใครที่ไม่ได้มีปัญหากับบอสคุณก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปพยายามหาบิวที่ใช้ใช้รองเท้านี้มาเล่น เพราะเดี๋ยวมันต้อง nerf สักอย่างหนึ่งไม่รองเท้าก็ Ice Wall อาจจะแค่เปลี่ยนว่า Frost Wall เหมือนเดิมนะ แต่แต่น้ำแข็งที่ Frost Wall ที่เสกออกมา ไม่นับเป็น monster พอมันนับเป็น monster เราก็จะตีไม่ได้ เนี่ยมันบอกว่า enemy kill คือศัตรูที่ตาย แต่ถ้าเกิด Ice Wall มันไม่นับเป็นศัตรูนับเป็นเพื่อน นับเป็น ally อย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงานในแบบนี้ละ ถ้า Ice Wall เป็น ally แต่กลับกันถ้า Ice Wall เป็น ally เราจะตีน้ำแข็งแตกได้ยังไงวะ ถูกปะเพราะในเมื่อเราสร้างเขาสร้างมาให้เราตีน้ำแข็งแตกแล้วเกิด damage ไง เออเดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าทาง จี จี เขาจะแก้ไปทางไหน แต่ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็ฝากไว้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ มีอะไรคอมเมนต์ใต้ข้างล่างได้เลยนะ มีคำถามทำไมพี่มัน meta อะไรขนาดนั้นมัน meta จริงเหรออะไรเงี้ยถามมาในคอมเมนต์เลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคุยกัน เจอกันครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดตับกดตาไกติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ